สวัสดีครับ เรามาไหว้พระ ตำบลเมือง สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็น วัดที่มีครูบาอาจารย์ที่ เป็น ลูกหลานสาย พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนาะ หลวงปู่ดุลอตุโลครับเราไปไหว้พระในโบสถ์กัน การ อันนี้ภายในพระอุโบสถก็จะมีพระประธาน เป็น องค์จำลองของลักษณะเหมือนกับ หลวงพ่อชินราช หลวงพ่อใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวเรากราบพระด้วยกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันนี้วันดี อังคารชัยศรีฤกษ์งามยามดีฤกษ์ใสสีสวัสดีมีชัย ตรงกับปีใหม่ไทย วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2564 ขอความสุขความเจริญยังญาติธรรมทุกท่าน ตลอดจนตัวข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวบริวาร ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดกระทั่งพระเคราะห์เสนียดจัญไรศัตรูทั้งหลายขออย่ามาค้ำกาย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรขออย่าก้ำกายสังขารตัวข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวบริวารด้วยเทอญ รับขวัญปีใหม่ไทยครับมีความสุขความเจริญ โดยทั่วกันครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย หากได้กระทำการประมาทพลาดพลั้ง ผิดพลาดพลั้งไปบ้างแล้ว ทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอกราบขมาอภัย ท่านทั้งหลายไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอท่านทั้งหลายโปรดประทานอภัยให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวบริวารด้วยเถิด Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. สาธุ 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 นี่เป็น มีการลงปาฏิโมกข์ พระใหญ่เนี่ย พระสายธรรมยุต ของจังหวัด ช่วงเข้าพรรษาก็จะมีเขาเรียกเป็น ปาฏิโมกข์ สามัคคี ก็พระทุกวัดเลยในเขตจังหวัดสุรินทร์ก็จะมา ลงปาฏิโมกข์กัน แล้วแต่ว่าจะนัดว่า อาทิตย์ วันพระนี้ ก็จะมีวัด ใหญ่ๆเนาะที่ระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าหรือว่าเป็นพระวัดคู่บ้านคู่เมืองเนี่ย วนจนครบ 3 เดือนเลย วัดหนึ่งในนั้นก็ต้องวัดบูรพาราม ซึ่งเป็นวัดของพ่อแม่ วัดที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ดุลย์ อตุโลเนี่ยเคย จำพรรษาอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ดุลย์แล้วก็หลวงพ่อพระชี แล้ว นี่ เราจะเอาถ่ายวิดีโอ เป็นช่วงๆเนาะ อันนี้กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวเราต่อ